สวัสดีครับ พบกับผม Akgarin Ch วันนี้ผมจะทำประวัติ หน่วยรบพิเศษสปาร์ตันสามนะครับผมสปาร์ตันสามคือหน่วยรบพิเศษที่พัฒนาต่อยอดมาจากหน่วยรบพิเศษสปาร์ตันสองที่เป็นสุดยอดนักรบ ทหารตัดต่อพันธุกรรม หน่วยรบพิเศษสปาร์ตันสามนั้นคือหน่วยรบปฏิบัติการพิเศษสปาร์ตัน ที่มีการพัฒนาต่อยอดมาจากโปรเจกต์สปาร์ตันโดยมีการทำให้ถูกต้องตามกฎหมายให้มากขึ้น ไม่ผิดหลักศีลธรรม สิทธิมนุษยชนและการละเมิดกฎหมายทำให้ถูกต้องตามกฎศีลธรรมเงื่อนไขถูกต้องตามกฎหมายมีดังนี้ครับ หนึ่ง การสร้างทหารตัดต่อพันธุกรรมรุ่นใหม่นั้นต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ผ่านเกณฑ์มาแล้วเช่น อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สอง ต้องมาเป็นโดยสมัครใจไม่ได้บังคับมาหรือโดนจับมา สาม มอบสิทธิพิเศษให้ สามารถมีเงินเดือนให้เหมือนทหารปกติรวมไปถึงสามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมคนปกติได้ผู้ที่จะมาเป็นทหารสปาร์ตันสามนั้นโดยส่วนใหญ่จะมาจากบุคคลสามกลุ่มได้แก่ หนึ่ง เป็นทหารที่ถูกเชิญมาเพราะมีประสบการณ์รบสูงมากเช่น ผ่านมาแล้วหลายสนามรบหรือก็คือเก่งมากๆนั่นเอง สอง เป็นทหารที่มาจากหน่วยรบพิเศษหน่วยอื่นๆเช่นหน่วยรบพิเศษ โอ ดี เอส ที เป็นต้น สาม เป็นทหารปกติที่อาสาสมัครมาเป็นสปาร์ตันเอง วิธีการตัดต่อพันธุกรรมทหารสปาร์ตันรุ่นใหม่นั้น จะทำให้จบภายในขั้นตอนเดียวโดยมีการใช้คอมพิวเตอร์มาคำนวณความสำเร็จและใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยตัดต่อพันธุกรรม เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ใช้มนุษย์มาทำการผ่าตัด ผู้ที่เข้ารับการผ่าตัดนั้นจะต้องเดินเข้าห้องผ่าตัดด้วยตนเองคนเดียว ไม่มีเพื่อนเข้ามาด้วยและต้องใช้บัตรสมาร์ทการ์ดวางลงบนแท่นวางให้เครื่องคอมสแกนก่อน หลังจากที่รับการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะทำการคำนวณการผ่าตัดหลังจากเสร็จขั้นตอนคำนวณแล้วเครื่องคอมจะเริ่มทำการผ่าตัดทำให้ผู้ผ่าตัดมีเวลาตัดสินใจได้ด้วยตนเองขั้นตอนการตัดต่อพันธุกรรม หน่วยรบพิเศษสปาร์ตันรุ่นใหม่มีดังนี้ครับ หนึ่ง ทหารตัดต่อพันธุกรรมรุ่นใหม่นั้นจะโดนฉีดสารตัดต่อพันธุกรรมเหมือนรุ่นก่อนหน้า แต่จะมีสารตัดต่อพันธุกรรมมากกว่ารุ่นก่อนหน้าหนึ่งชนิด หรือก็คือทหารสปาร์ตันสองมีสารตัดต่อพันธุกรรมสามชนิด แต่ทหารตัดต่อพันธุกรรมรุ่นใหม่นั้นจะมีสี่ชนิดนั่นเอง สอง ทหารตัดต่อพันธุกรรมรุ่นใหม่นั้น จะโดนเจาะกะโหลกศีรษะตัดเส้นเอ็นประสาทความรับรู้ความเจ็บปวดเหมือนรุ่นก่อนหน้า สาม ทหารตัดต่อพันธุกรรมรุ่นใหม่นั้น จะไม่โดนตัดเส้นเอ็นทั้งหมดของร่างกาย ทำให้มีทหารรอดจากการผ่าตัดสูงมาก การผ่าตัดด้วยวิธีนี้ ทำให้ผู้เข้ารับการผ่าตัด มีอัตราการรอดชีวิตสูงมากอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้การผ่าตัดด้วยวิธีนี้มีความปลอดภัยสูงและไม่ผิดกฎหมาย เพราะผู้เข้ารับการผ่าตัดเป็นคนอาสาสมัครมาเองและลงมือผ่าตัดด้วยตนเอง ทหารสปาร์ตันสามรุ่นใหม่นี้มีพละกำลังน้อยกว่าทหารสปาร์ตันสองเท่าตัวและมีร่างกายที่เล็กกว่ารุ่นที่สอง แต่ก็มีความสามารถเหมือนทหารสปาร์ตันสองทุกประการเพียงแต่ความสามารถจะ drop ลงมาแค่นั้นเอง แต่ก็ถือว่ามีพละกำลังมากกว่ามนุษย์ปกติอยู่ดีแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เนื่องจากทหารสปาร์ตันสามนั้นได้ถูกชดเชยด้วยประสบการณ์การต่อสู้ทางทหาร เพราะทหารที่จะมาเป็นหน่วยรบพิเศษสปาร์ตันสามนั้น คือทหารที่ผ่านศึก มาแล้ว และที่สำคัญชุดสูทสำหรับการรบนั้น ก็เป็นชุดสูท Contractor Suit รุ่นใหม่ที่ช่วยตีบวกสามให้กับทหารสปาร์ตันสาม ทำให้ทหารสปาร์ตันสามนั้น มีความสามารถเทียบเท่ากับทหารสปาร์ตันสองแบบเป๊ะๆ หรือก็คือ ทำให้เก่งขึ้นกว่าเก่านั่นเอง หน้าที่หลักของทหารสปาร์ตันสามก็เหมือนทหารสปาร์ตันสองทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก จะมีก็เพียงแต่ทหารสปาร์ตันสามนั้น ไม่เน้นการฉายเดี่ยวแต่เน้นการปฏิบัติการรบแบบเป็นทีมมากกว่าสังเกตได้จากการดูวิดีโอที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่ และที่สำคัญทหารสปาร์ตันสามนั้นมีการแบ่งออกเป็นแบบเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษอีกชั้นหนึ่งที่เรียกว่ามีความสำคัญ มากจัดเป็นหน่วยรบพิเศษระดับชั้นหัวกะทิ ทหารสปาร์ตันกลุ่มนี้จะมีเกราะที่ดีกว่าทหารสปาร์ตันสามปกติเพราะชุดเกราะมีเกราะสนามพลังและที่สำคัญมีพลังงานที่มากกว่าทหารปกติและเป็นเกราะที่ครบเครื่องทุกอย่าง สามารถช่วยทิ้งดิ่งจากยานขนส่งบนอากาศมาสู่พื้นดิน เข้าสู่สนามรบได้โดยตรง ซึ่งทหารสปาร์ตันสามปกติจะทำแบบนี้ไม่ได้ และที่สำคัญ ทหารสปาร์ตันสามนั้นชุดเกราะไม่มีเกราะสนามพลัง ไม่มีพลังงานในชุดจำนวนมาก และไม่มี jetpack เยอะเหมือนสปาร์ตันสามชั้นหัวกะทิ ชุดเกราะ จึงมีความสามารถทำได้แค่ทำให้ผู้สวมใส่นั้นมีความสามารถเหนือมนุษย์ และมีเจ็ตแพ็คช่วยในการขึ้นที่สูงและตกที่สูงแค่นั้นเอง เหตุที่ต้องทำชุดเกราะแบบนี้ก็เพราะว่ากองกำลัง ยู เอ็น เอส ซี นั้นสูญเสียทรัพยากรทางสงครามมากเกินไป จึงมีทรัพยากรสงครามจำกัด เพราะเสียเปรียบจากการทำการรบ จากพวกเอเลี่ยนมากจนเกินไป ถึงแม้จะเริ่มได้เปรียบสงครามแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีทรัพยากรจำกัดอยู่ดี ด้วยเหตุนี้ จึงต้องทำชุดที่ดีที่สุดให้สปาร์ตันที่เก่งที่สุดก่อน หรือก็คือถ้าไม่เก่งจริงก็ไม่ได้ใส่นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ โปรเจกต์สปาร์ตันนั้นมีการพัฒนาต่อยอดไปอีก เป็นสปาร์ตันรุ่นที่สี่ ที่มีการฉีดสารตัดต่อพันธุกรรมที่ปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีการสูญเสียเลย โดยผู้ที่ฉีดสารตัดต่อพันธุกรรมนั้นไม่จำเป็นต้องเอาสว่านเจาะกะโหลกศีรษะตัดเส้นประสาทความรับรู้ความเจ็บปวด และไม่จำเป็นต้องใช้สารตัดต่อพันธุกรรมจำนวนมาก และที่สำคัญ ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์คำนวณก่อนฉีด ผู้ฉีดนั้น สามารถฉีดได้โดยนำเข็มฉีดยาปกติมาฉีดได้เลย และที่สำคัญยังคงฉีดสารสามอย่างเหมือนสปาร์ตันรุ่นที่สอง แต่มีความปลอดภัยมากกว่า และเร็วกว่า แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายด้วยที่โปรเจกต์นี้ไม่ได้นำมาใช้จริง ถึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็ตาม นั่นก็เพราะว่า ยานวิจัยของ ยู เอ็น เอส ซี โดนโจมตีจากพวกเอเลี่ยน Covenant ซะก่อน เพื่อหาที่ตั้งของดาวโลก โปรเจกต์นี้จึงพังพินาศย่อยยับอย่างน่าเสียดายอย่างมากก็ประมาณนี้นะฮะ ผมต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่เอารูป ตรงนี้มาให้เพื่อนๆดูไม่ได้ เพราะข่าวนี้มันนานมากแล้ว แล้วผมก็หาคลิปวิดีโอไม่เจอด้วย ต้องขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มี ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม เพราะว่าผมอาจจะ หาข้อมูลได้ไม่ถูกต้องและไม่ตรงเป๊ะเท่าที่ควรนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย